หนึ่งวันกับการทำงานตั้งแต่ตื่นเช้าจนเลิกงานกวางทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยค่ะกิจวัตรประจำวันตื่นเช้ามาอาบน้ำเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำความสะอาดจัดตรงจัดเตียงให้เรียบร้อยเคยได้ฟังคนที่ประสบความสำเร็จเขาได้พูดไว้มีระเบียบวินัยจะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จและความสำเร็จแรกที่เราสามารถทำได้คือการตื่นเช้าขึ้นมาแล้วจัดเตียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเราทำได้นี่จะเป็นความสำเร็จแรกของวันใครเป็นเหมือนกวางไหมคะตื่นมาทุกเช้าต้องจัดเตียงให้เรียบร้อยวันไหนไม่ได้จัดเตียงไม่ได้ทำความสะอาดเตียงแบบนี้คือคิดทั้งวันเลยค่ะ
กวาง การ ก็คือ ถ้า มี ถ้า รู้สึกหงุดหงิดอยากกลับบ้านมาเก็บที่นอน
ทำความสะอาดเตียงเรียบร้อยแล้วกวางก็จะมานั่งแต่งหน้าเป็นคนแต่งหน้าไม่ค่อยเก่งนะคะก็จะแต่งง่ายๆนี่แหละทาแค่ครีมทาแค่แป้งแล้วก็ปัดแก้มนิดหน่อยเขียนคิ้วนิดหน่อยก็ออกจากบ้านได้แล้วค่ะ
กวาง ใครที่เคยเป็นฝ้าแล้วหายรักษายังไงบอกบุญกวางทีกวางเป็นฝ้ามานานมากครีมอะไรที่ว่าดียี่ห้อไหนที่ว่าเลิศกวางก็ใช้แต่ก็ไม่เห็นดีขึ้นบางคนบอกว่าต้องใช้ครีมกันแดดที่ป้องกันแสงแดดได้ดีครีมกันแดดต้องป้องกันแสง
ครีม
ยู วี เอ และ ยู วี บีมีค่า
ต้อง
เอส พี เอฟ ห้าสิบ
สิบ
พี เอ บวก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 ก็ใช้มานานมากแล้วหน้าก็ยังเป็นฝ้าไม่เคยหายฝ้าก็อาจจะจางๆลงบ้างแต่ว่าฝ้าก็ยังเห็นได้ชัดเหมือนเดิมถ้าไม่แต่งหน้าใช้ครีมมาหลายยี่ห้อดูแลผิวหน้าจนท้อแล้วค่ะสภาพผิวหน้าก็จะได้แค่นี้เต็มที่แล้วค่ะวันนี้กวางรู้สึกอยากกินกาแฟเย็นก็จะมาทำกาแฟเย็นกินให้ชื่นใจหน่อยช่วงนี้ร่างกายค่อนข้างล้ารู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยตลอดเวลาขนาดไม่ได้ทำงานหนักไม่ได้นวดหนักทุกวันนะคะตอนนี้เสาร์อาทิตย์กวางก็มีพี่หมอมาทำงานด้วยมากพี่หมอก็จะนวดเป็นหลักกวางก็จะเป็นตัวเสริมในการนวด
กวาง แต่ ใช้ ส อืม ช่วง นี่ ส่วน
couple หรือรับโทรศัพท์แต่อย่างว่าเนาะทุกคนมันต้องตื่นออกมาทำงานทุกวันร่างกายเขาก็คงล้าค่ะเข้าร้านก็เกือบทุกวันหยุดเดือนละสามวันวันนี้ปังมากมีลูกค้า
อืม ค่ะ
book แล้วแปดชั่วโมงวันนี้ต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้พร้อมนวดแปดชั่วโมงแทบไม่มีเวลาให้นั่งพักเลยค่ะมาถึงร้านกวางก็จะรีบเตรียมร้านเปิดฮิตไว้ก่อนเลยอังกฤษเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วต้องรีบทำห้องให้อุ่นที่สุดการเตรียมห้องของกวางกวางใช้เวลาห้านาทีพอเราทำทุกวันเราทำเป็นประจำมันก็เกิดความเคยชินไม่ต้องใช้สมองคิดร่างกายมันก็จะทำงานอัตโนมัติน้ำหอมปรับอากาศในห้องนวดทุกคนใช้ยี่ห้อไหนกันคะที่หอมนานหอมทนผ้าร้อนสำหรับเช็ดเท้าลูกค้ากวางก็จะใช้น้ำผสมกับน้ำยาเดตตอฆ่าเชื้อกลิ่นน้ำยาเขาก็จะหอมอ่อนๆทำแค่จำนวนที่ใช้จริงถ้าไม่พอเราค่อยทำเสริมได้ทุกอย่างเสร็จแล้วเช็คความเรียบร้อยของห้องเสร็จแล้วกวางก็จะรีบมากินข้าวเพราะรู้เลยว่าถ้านวดแปดชั่วโมงแทบไม่มีเวลาเบรกเลยค่ะ
วัน ถ้า มา อัง เตรียม
ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงยี่สิบค่ะ นวดไปแล้วห้าชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบห้า นวดผ่านมาแล้วเจ็ดชั่วโมง ตอนนี้กวางกำลังรอลูกค้าคนต่อไป ชั่วโมงที่แปดตอนหนึ่งทุ่ม อีกสิบห้านาที กว่าที่ลูกค้าจะมากวางจะรีบดูดฝุ่น แล้วก็จะเตรียมตัวรอลูกค้า
นวดมาแล้วแปดชั่วโมงเลิกงานแล้วค่ะกลับบ้านกันค่ะตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งวันนี้เกือบไม่รอดเหนื่อยมากแต่ก็ผ่านมาได้